สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงครับ วันนี้ผมคงจะมาคุยกับพี่น้องเสื้อแดงของเรานะครับก็ไม่นานนะครับใช้เวลานิดเดียวเพราะว่า <laughs> เสียงไม่มีไม่ค่อยสบายเจออากาศเย็นๆเข้าไปนะครับ กองทุนผู้กล้าประชาธิปไตยที่ เราตกลงกันว่าจะตั้งขึ้นนะครับตอนนี้ก็คืบหน้าไปนิดนึงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง พิมพ์ซองอยู่นะครับ ซองผ้าป่าผู้กล้าประชาธิปไตย เพิ่งเริ่มพิมพ์วันนี้ ก็ลงพิมพ์บอกว่าน่าจะใช้เวลา1 สัปดาห์ถึงจะสำเร็จ นะครับ ผู้ที่มีจิตใจรักประชาธิปไตยที่จะช่วยรักษาประชาธิปไตยเนี่ยนะครับที่จะร่วมกันตั้งกองทุนผู้กล้าประชาธิปไตยของ 90.25 เนี่ยนะครับตกลงตามนี้นะครับคือ เมื่อได้ซองมาแล้วนะครับหัวหน้าสายที่ผมขอรายชื่อไว้นะครับที่ไปขอสมาชิก ที่มีจิตใจที่จะร่วมทำบุญกับเราก็เอาซองไปเลย นะครับไม่ต้องเอาชื่อมาให้ผมนะ ไม่ต้องเอารายชื่อคณะกรรมการมาให้ผมคือได้ซองไปแล้วก็เขียนชื่อ นามสกุลหรือที่อยู่หน้าซองแล้วก็จำนวนเงินที่จะทำบุญนะครับ ถ้าไม่อยากเปิดเผยตัวพี่น้องเราเขียนนามแฝง เช่น แดงเทพารักษ์แดงลินทองอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วผมจะเอารายชื่อทั้งหมด นะครับจะลงเฟซ กองทุนผู้กล้าประชาธิปไตยใครที่มีเฟซอยู่พี่น้องเสื้อแดงเราที่มีเฟซอยู่นะครับ search ก็ไปหาแล้วพิมพ์ภาษาไทยนี่แหละครับกองทุนผู้กล้าประชาธิปไตยแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วพี่น้องลองเข้าไปดูนะครับรายชื่อผู้ที่บริจาคมาจะอยู่ในนั้นทั้งหมด คือเราพยายามทำให้รวดเร็วแล้วก็เร่งรัดแต่มีหลักฐานนะครับเราก็จะเปิดลักษณะนี้ไปสักพักหนึ่งเมื่อเราพร้อมนะครับมี จำนวนเงินที่เห็นว่าสมควรแล้วเราก็มานัดกันวันไหนว่าจะทอดผ้าป่านะครับแล้วเราก็มอบเงินกองทุนนี้ให้แก่ 90.25 แล้ว หลังจากนี้ผมก็จะคุยกับคุณหนุ่มแล้วก็กรรมการว่าระเบียบการของกองทุนก็จะทำเป็นเล่มออกมาว่าจะทำลักษณะไหน ถ้าเราทำสำเร็จ ถ้ากองทุนนี้สำเร็จนะกองทุนผู้กล้าประชาธิปไตยเนี่ยน่าจะเป็นโมเดลให้แก่ กลุ่มเสื้อแดงอื่นๆนะครับ เราจะได้ช่วยเหลือกันนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนโครงการนี้ เพราะว่ามันเป็นโครงการดีๆของพวกเรานะครับเมื่อทำสำเร็จแล้วมันก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับตัวผมเองก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับจะปล่อยให้คณะกรรมการของ 90.25 เนี่ยได้ดูแลกันเอง นะครับ จะเบิกอะไรไปใช้จะทำอะไรตรงไหนก็ต้องมีคณะกรรมการเนี่ยนะครับเซ็นกำกับแล้วก็ยินยอมที่จะเอาเงินตรงนี้ไปใช้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องเสื้อแดงเราที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับหรือพี่น้องเสื้อแดงเราที่อยู่หน้าเวทีนะครับก็หวังว่าจะได้รับความสนับสนุนจากพี่น้องเสื้อแดงของเรานะครับ เมื่อคืน <laughs> ไปทานอาหารอยู่ที่หนึ่งไปเจอพี่น้องเสื้อแดงเราสองคน ผมก็นำเสนอไอเดียความคิด ด้วยความเป็นเสื้อแดงเหมือนกันก็คุยถูกคอกันนะครับเป็นคนที่อื่นนะครับก็มาทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับพอ ผมนำเสนอเรื่องนี้นะครับเขาก็ยินดีด้วย เขาทำบุญมา170 บาทนะครับผมก็ลงเฟซไปให้แล้วผมก็เปิดเฟซให้ดูนี่นะชื่อคุณอยู่นี่นะครับ แล้วเงินก็จะไม่หายไปไหนนะครับ พี่น้องครับวันนี้ <coughs> เดี๋ยวขอปรับนิดนึง เอาตัวนี้ดีกว่า พี่น้องครับวันนี้ ที่ผมมาขึ้นเวทีเนี่ยนะครับเพราะว่าเลิกงานแล้วก็มาพี่น้องเราเคยเห็นหน้าเห็นตากันทุกวันนะครับก็เห็นว่าเสื้อแดงเราเนี่ยเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับมีใจรักประชาธิปไตยเหลือเกิน ขนาดเราเพิ่งเลิกงานมาทำงานก็เหนื่อยแล้วนะครับเราก็มาช่วยกัน นะครับ วันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับที่ขอให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปเนี่ยนะครับผมก็วิเคราะห์ด้วยตนเองนะครับว่า เมื่อ ประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแอนตี้การเลือกตั้งแล้วนะครับไม่ยอมลงเลือกตั้งแล้วคิดว่าเมื่อป่วนบ้านป่วนเมืองได้ขนาดนี้ทหารคงจะออกมาปฏิวัติ แล้วแนวโน้มทหารก็ไม่กล้ามาปฏิวัตินะครับเพราะว่ากลัวเสื้อแดงของเรา นะครับและกลัว นานาอารยประเทศนะครับที่จะ แอนตี้ประเทศไทยของเราก็ไม่กล้านะครับเมื่อไม่กล้านะครับทำยังไงดีนะครับ เมื่อไม่กล้า ถ้าเกิดมีความกล้าขึ้นปฏิวัติเมื่อไรรัฐธรรมนูญที่ ปัจจุบันนี้ก็จะถูกยุบทิ้งนะครับเมื่อถูกยุบทิ้งเขาก็จะไปร่างกติกาขึ้นมาใหม่หนึ่งในนั้นคืออำนาจที่ได้มาคือกติกาการเลือกตั้งนั่นเอง นะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเรานะครับพี่น้องเราก็สนับสนุนว่าทุกคนเท่ากันจะต้องมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงแต่ถ้าไปเปลี่ยนกติกาการเลือกตั้งใหม่เช่นความคิดของคนที่คิดแบบพิสดารเช่นจบปริญญาตรีแล้วนะครับใครจบปริญญาตรีออกเสียงได้2ใบอย่างเงี้ยหย่อนบัตรได้2ใบหรือใครจบต่ำกว่าปริญญาตรีหย่อนบัตรได้ใบเดียวดูถูกพี่น้องรากหญ้าพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องแล้วใครจะยอมนะครับหรือคนเสียภาษีมากนะครับหย่อนบัตรได้2ใบคนเสียภาษีน้อยหย่อนบัตรได้ใบเดียวอันนี้ก็ใครก็ทำในโลกนี้ก็ไม่มีใครทำ นะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ในเมื่อทหารก็ยังไม่ปฏิวัตินะครับแล้วการเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นวันที่2นี้ ถ้าเกิดเหตุการณ์วันที่2เกิดการเลือกตั้งขึ้นก็หมายถึงสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยได้เริ่มเบ่งบานแล้วนะครับถึงแม้จะสำเร็จไม่สำเร็จมันก็เริ่มแล้วล่ะครับเริ่มพี่น้องครับจริงไหมครับมันเริ่มแล้วครับพี่น้องประชาธิปไตยเราเริ่มแล้ววันที่2นี้ ขอยังไงขอให้ถึงวันที่2เถอะนะครับ ให้ถึงวันที่2เหอะ300 เขตเนี่ยอาจจะเลือกตั้งสำเร็จอีก75 เขตอีก180 วันก็ค่อยๆเลือกตั้งไป นะครับและแล้วเมื่อเราฟอร์มรัฐบาลเสร็จตามสัญญาที่คุยกันไว้1 ปีมีการปฏิรูปพวกเราก็ร่วมมาปฏิรูปถ้าเองอยากเข้ามาร่วมปฏิรูปก็เข้ามาพรรคประชาธิปัตย์นะครับหรือกปปสเนี่ยก็มาร่วมกันนะครับเมื่อ1 ปีแล้วยุบสภาเลือกตั้งใหม่ปุ๊บนี่แหละเป็นข่าวซวยของพรรคประชาธิปัตย์แล้วครับเพราะว่าอะไรสสของท่านทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งได้เลยเพราะว่าการเลือกตั้งวันที่2เนี่ยท่านไม่ได้ไปลงเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ไปลงเลือกตั้งนะครับถ้าไม่ไปเลือกตั้งหมดสิทธิ์ที่จะสมัครสสครับพี่น้องหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์นะครับตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เขากลัว นะครับเพราะฉะนั้นเลือกตั้งคราวนี้สำเร็จเลือกตั้งครั้งต่อไปหลังจากการปฏิรูปนะครับมันก็จะทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยหมดสิทธิ์นะครับแต่กกต.กทม.เนี่ยได้ประกาศไปแล้วผมฟังข่าวมาว่าถ้าใครไปหน่วยเลือกตั้งไปถึงหน่วยเลือกตั้งไปแค่แสดงตนว่าผมมานะ แต่ถ้าไม่เอาบัตรเลือกตั้งไปหย่อนในหีบเนี่ยคุณก็หมดสิทธิ์ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ คุณก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกับไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคุณต้องเข้าไปในคูหาแล้วหย่อนบัตรลงในตู้เลือกตั้งนั้นก่อนนะครับคุณถึงจะมีสิทธิ์อันนี้แหละคือการมีสิทธิ์เลือกตั้งทางประชาธิปไตยไม่ใช่ไปถึงหน้าหน่วยแล้วไปแจ้งว่านาย A นาย B มาแล้วนะครับแค่นี้มันไม่ได้สิทธิ์มาแล้วครับพี่น้องเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่า มันไม่น่าที่จะเลื่อนการเลือกตั้ง พี่น้องอยากเลือกตั้งอยากเลื่อนเลือกตั้งไหมครับพี่น้องพี่น้องเห็นด้วยไหมที่เลื่อนเลือกตั้งเห็นด้วยไหมครับ ไม่ก็ตอบว่าไม่ดังๆเห็นด้วยไหมครับ ไม่เห็นด้วยนะครับเนี่ยทุกคนก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เลื่อนไปทำไมนะครับเกิดเลื่อนไปอย่างที่ผมบอกเลื่อนเลือกตั้งไป นะครับไปเป็นวันที่4พฤษภาหรือปลายเดือนพฤษภา และพรรคประชาธิปัตย์กลับลำลงสมัครด้วยพรรคเล็กพรรคน้อยลงสมัครพร้อมกันพรรคเพื่อไทยลงสมัครก็โอเคแหละแนวโน้มว่าจะดีนะครับจะไปในทางที่ดีเกิดปปช.นะครับเกิดองค์กรอิสระชี้มูลว่าสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความผิดในคดีต่างๆที่อยู่ในศาลปัจจุบันนี้นะครับพวกพรรคเพื่อไทยที่สมัครอยู่แล้วที่แข่งประชาธิปัตย์อยู่ก็ร่วงเป็นใบไม้ร่วงผลสุดท้ายก็จะเหลือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยแหละครับแล้วเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยอำนาจไปตกอยู่กับใครก็ไปตกอยู่กับกลุ่มอำมาตย์ทั้งหลายอันนี้แหละคือเหตุการณ์ที่ เราก็คาดเดาไปต่างๆนานาแนวโน้มที่น่าจะเกิดแบบนี้น่าจะเป็นไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น จิตวิทยาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะ งัดออกมานะครับเพื่ออีกฝ่ายนึงอีกฝ่ายได้ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เราเสื้อแดงทุกคนเนี่ยเราคิดว่าเรามีความรู้เราสามารถวิเคราะห์ได้นะครับเราสามารถบอกได้ว่าคุณทำอย่างนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นคุณทำอย่างนี้มันผิดหรือถูกไม่จำเป็นแล้วครับไม่ต้องมาชี้เลยว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนี้ควรเลื่อนไม่ควรเลื่อนยังไงวันที่2ต้องไปเลือกตั้งใช่ไหมครับพี่น้องใช่ไหมครับวันที่2ต้องไปเลือกตั้งใช่ไหมครับ ใช่เพราะฉะนั้นอย่ามาเลื่อนเลยอย่ามาชี้มูล0 ต่อ 8 8 ต่อ 0เนี่ยชี้มูลว่า มาชี้ว่าให้เลื่อนการเลือกตั้งให้กกต.ไปปรึกษากับนายกและกกต.ก็มีหน้าที่แค่จัดการเลือกตั้งกกต.ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาประกาศเลื่อนเลือกตั้งได้เพราะกฤษฎีกาออกมาแล้วอย่างวันนี้มีคนวิเคราะห์บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับเรื่องจากกกต.มาเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะผิดรัฐธรรมนูญกกต.ไม่มีหน้าที่ที่จะยื่นนะครับยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแต่คุณก็ไปยื่นนี่แหละครับที่เราเห็นเนี่ยแล้วนายกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนการเลือกตั้งเลื่อนการเลือกตั้งก็ผิดรัฐธรรมนูญอีกนะครับผิดทั้งขึ้นทั้งล่องเพราะฉะนั้นวันที่2เนี่ยแหละครับไปเลือกตั้งเลยไม่ต้องกลัวใคร นะครับสุเทพประกาศที่เวทีบอกว่าถ้ามีการเลือกตั้งวันที่2จะปิดทุกหน่วยเลือกตั้ง ให้มาปิดเลยศาลากลางสมุทรปราการเนี่ยนะครับให้มาปิดเลยพี่น้องเสื้อแดงเราจะมาเลือกตั้งนะครับคุณอย่ามาขัดขวาง อย่ามาทำลายประชาธิปไตยนะครับอย่ามาใช้อำนาจ ที่ไม่เป็นธรรมมาทำลายประชาธิปไตยของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เสื้อแดงของเราหรือผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเมื่อได้ยินเสียงแล้วอย่าหวั่นไหว นะครับผมฟังสารวันนี้ผมก็รู้สึกท้อใจนิดๆแต่ไม่ท้อมากหรอก <laughs> นะครับเพราะยังไงเสียเสื้อแดงเราก็มีอุดมการณ์เหนื่อยได้แต่อย่าท้อพี่น้องครับ พี่น้องเสื้อแดงเหรอครับเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อย บางท่านอาจจะเหนื่อยเหนื่อยได้แต่อย่าท้อ นะครับขอคำเดียวนะครับท้อหรือไม่ ขอคำเดียวท้อหรือไม่ ไม่ท้อเยี่ยมมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยกันประชาธิปไตยเราต้องก้าวเดินไปนะครับประชาธิปไตยของเราต้องเจริญก้าวหน้าประชาธิปไตยของเราต้องอยู่คู่ประเทศไทย ไม่มีวิธีการไหนแล้วครับในประเทศนี้ที่จะดีไปกว่าระบอบประชาธิปไตย คนที่ปฏิเสธระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคนนั้นนะครับไม่ใช่เป็น นักประชาธิปไตยของประเทศเรานะครับสุเทพอย่ากัดกันนะครับสุเทพ <laughs> ได้ยินเสียงแว่วๆมาข้างเวที เอาละครับพี่น้องผมก็วันนี้ผมก็มาพบปะพี่น้องแค่นี้นะครับเพราะว่าเราก็มี ผู้ที่มาปราศัยกับพวกเราอีกเยอะนะครับ ยังไงเสียก็ไปเลือกตั้งนะครับ ครับส่วนกองทุนผู้กล้าประชาธิปไตยเมื่อ อะไรที่มันสำเร็จเรียบร้อยไปกว่านี้เราก็จะก้าวเดินต่อไปนะครับ เราก็จะก้าวเดินต่อไปนะครับแล้วผมก็จะมาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องเสื้อแดงทุกท่านครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ